สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้พามาชมเครื่องตัดหญ้าราคาแคมเปญนะครับ ก็คือมีพี่จำนวนมากหลายท่านเลยที่โทรเข้ามาจากช่อง YouTube อยากได้เครื่องตัดหญ้าราคาพิเศษนะครับ อยากได้เครื่องตัดหญ้าราคาพิเศษ ซึ่งวันนี้เราจัดเตรียมมาให้ทั้งหมดอยู่ 4 ตัว 2 รุ่น ราคาฟังให้ดีนะครับ นี่คือเครื่องพร้อมใช้บวกประกัน เครื่องผ่านความฟิตกำลังอัด เช็คให้10รายการมีของแถมใบมีดสายสะพายและบังหญ้าให้พี่เรียบร้อยแล้ว ขายเพียงราคา 2,900 บาท ที่ดูดีๆนะ มันจะมี 2 รุ่นที่น่าแตกต่างกันเห็นไหมครับ ทั้งหมดเป็นแบรนด์มิตซูบิชิเหมือนกันนะครับ มุมซ้ายสุดซ้ายจอสีแดงนี่คือรุ่น T130 ถัดมาเบอร์ 2 คือ T140 เบอร์ 3 คือ T140 และเบอร์ 4 ก็คือ 130 นะครับ 130 คือ 23 cc 140 คือ 24 cc 2 รุ่นนี้มีความถึกทนเหมือนกันนะครับ ใครที่มองหาเครื่องตัดหญ้าที่เรียกได้ว่าเอาไว้ใช้งานจริงๆ แล้วมันถึกมันทนนะครับ คันเร่งเนี่ยเปลี่ยนเป็นแว้นๆให้ทุกตัวนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ เปลี่ยนเป็นแว้นๆให้ทุกตัวเลยนี่นะครับ น้ำหนักอยู่ประมาณเลท5กิโลหน่อยๆ ไม่หนักนะครับ เครื่องไว้ตัดหญ้าให้วัวตัดคันนานะครับ นี่คือแจ๋วเลย ผมประกันว่าเครื่องมีความทนทานแข็งแรงตามสไตล์ญี่ปุ่นแน่นอนนะครับ เพราะว่าพวกนี้อย่าง 130 เนี่ยเป็น body เหล็กทั้งหมดนะครับเนี่ยนี่แมกนีเซียมนะครับนี่เหล็ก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 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความแข็งแรงมีสูงมากเลยกกหางจะเป็นกันสั่น2ชั้นเห็นไหมครับมิซูจะเป็นเอกลักษณ์คือกันสั่นมีหาง2ชั้นนะครับกันสั่นกันสั่นนะครับ นั่นหมายความว่าตัวนี้มันยิ่งตัดก็จะยิ่งนิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องความสั่นสะท้านไม่ต้องกังวลใจนะครับ เป็นลานดึงปกติไม่หนักและก็ไม่เบานะครับ อะไหล่มีรองรับให้ดูสังเกตถังนะครับ เราเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วเห็นไหมนะครับฝาลานสตาร์ทมีขายทั้ง2รุ่นนะครับชุดสี T140 มีขายลูกสูบมีตรงรุ่นให้หมดนะครับกองมีขายนะครับตรงรุ่น เพราะฉะนั้นท่านใช้เลยไม่ต้องกังวลใจว่าที่เราเอามาขายให้พี่โอ๊ยโละมาขายหรือเปล่าไม่ใช่ครับ เครื่องพวกนี้ทำแล้วแต่ว่าการเติมอะไรเนี่ยดูฮะขาตั้งก็ใส่ให้ใหม่หมดเลยฮะเติมอะไรใหม่ให้หมดเลย ต้นทุนสูงนะครับ แต่ว่าแบ่งปันให้พี่ๆ FC เพียง 2,900 บาทต่อตัวรวมส่งนะครับ ของแถมครบบวกประกันให้ 120 วัน เป็นเครื่องเบนซิน 2 จังหวะนะครับ ที่เลือกได้เลยเอาตัวไหนก็ได้ ส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้าน ยกเว้นขอเก็บปลายทาง จะมีค่าบริการเพิ่มเติม 200 บาทนะครับ เครื่องทุกตัวผ่านความฟิตผ่านติดง่าย ดึง 3 ทีติดทุกตัว วิธีการเล่น 2 ตัวนี้ 2 รุ่นนี้จะเหมือนกันนะครับพี่ใส่น้ำมันไปแล้ว ให้พี่ปั๊มแยกตรงนี้ เหมือนกันนะครับ 2 รุ่นจะเหมือนกันนะครับ พอตรงนี้รู้สึกมันตึงแล้วปุ๊บเนี่ย ใต้คาบูครับใต้คาบูมองไปลึกๆนะครับ มันจะมีเหล็กอยู่แง่งหนึ่งให้พี่กด พอกดปุ๊บน้ำมันมันจะไหลออกเส้นนี้ น้ำมันจะไหลออกเส้นนี้นะถ้าอย่างนี้คือน้ำมันเต็มคาบูแล้วสตาร์ทได้เลย เอาโช้คขึ้นแล้วก็สตาร์ทได้เลยแค่นี้เองฮะ เล่นง่ายๆครับ 130 140 ทำลักษณะเดียวกัน ทำลักษณะเดียวกัน หลังจากเลิกใช้งานเสร็จแล้วให้พี่เทน้ำมันออกให้หมดแล้วสตาร์ทจนเครื่องมันดับไป นะครับ ค่อยเอาไปเก็บรักษา หัวเกียร์อัดจระบีทุก 20 ชั่วโมงการใช้งานนะครับ เท่านี้เองครับคุณผู้ชมครับ เท่านี้เองพี่ก็จะ ใช้งานเครื่อง สองรุ่นนี้ได้อย่างต่อเนื่องนะครับ โดยไม่ต้องมานั่งกังวลใจว่าต้องล้างคาบูหรืออะไรต่างๆนะครับ ฝากไว้ให้หน่อยนะครับ มือสองญี่ปุ่นที่ปรับสภาพแล้วพร้อมใช้งานแล้ว ราคาพิเศษ 2,900 มีแค่ 4 ตัวเท่านั้นนะครับ ที่จัดรายการ ใครที่ชื่นชอบสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ